ครูอะไรลูกใครรู้ มองด้านไหนถึงจะรู้ลูกมองด้านไหนถึงจะรู้ รำลึกครูกลอนสุนทรภู่ อะไรต่อลูก
ได้สร้างผลงานที่มีชื่อเสียงหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นพระอภัยมณีที่เป็นเพชรน้ำหนึ่งใน ด้านวรรณคดีของไทย ซึ่ง สมัชสมัชชาใหญ่ของสหประชาชาติครับหรือว่า ยู เอ็น ข้อหนึ่ง ข้าพเจ้าจะเป็นกำลังสำคัญ ในการทำหน้าที่พลเมืองดี ด้วยการร่วมรณรงค์ป้องกัน และต่อ
ศิโรราบน้อมกราบก้ม เอกบรมจินตกวี ศรีวรรณศิลป์ พระสุนทรโวหารคู่ คู่แผ่นดิน ครูแห่งศาสตร์ ปราชญ์กวิน บนถิ่นไทย ชาติรัก สุภาษิตลิขิตได้ อักษรจารจารึกบันทึกไว้ เป็นทรัพย์สินแผ่นดินให้ไทยชื่นชม ยี่สิบหก มิถุนาเวียนมาถึง วาระหนึ่งดิถีที่สุขสม เครื่องบัตรพลีมาลีร้อยมาลัยกลม ขอบังคมครูกวีศรีแผ่นดิน
สวดีอินแขวง มาอ่านบทกลอนที่แต่งโดยสอนผู้ในเรื่องพระอภัยมณีตอนสุดสาครค่ะ
แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน มนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถาน บิดามารดารักมักเป็นผล ที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตน เกิดเป็นคน คิดเห็นจึงเจรจา แม้นใครรักรักมั่ง ชังทางตอบ ให้รอบคอบคิดอ่านนะหลานนะ รู้สิ่งใดไม่รู้ ไม่สู้รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี
บูชาบิดากลอน สองร้อยปีบรรจบ ครบถ้วนทั่ว ถึงลับตัวแต่ชื่อ
พระอภัยมณี ตอน พระอภัยมณี
ศรีสุวรรณ
ผีเสื้อสมุทร
นายพรานบอกว่า ศรีสุวรรณ ข้าทราบว่าท่านเป็นเอกในเรื่องอาวุธ แล้วท่านล่ะ ท่านเชี่ยวชาญวิชาใดหรือ พระอภัยมณีตอบว่า ข้าเชี่ยวชาญวิชาดนตรี โดยเฉพาะการเป่าปี่ ท่านพราหมณ์ตอบว่า ถ้าเป็นเช่นนั้น ข้าอยากจะฟังสักครั้ง พระอภัยมณีพูดว่า ถ้าพี่พราหมณ์ประสงค์ดังนี้ ข้าก็จะทำ หลังจากนั้น พระอภัยมณีก็ไปนั่งบนหิน แล้วเป่าปี่ ให้พราหมณ์ทั้งสามและศรีสุวรรณฟัง เมื่อเป่าไปสักพัก ท่านพราหมณ์ทั้งสามและศรีสุวรรณก็ได้หลับลง หลังจากนั้น นางยักษ์ที่ได้ยินเสียงปี่ก็ได้มาซุ่มมองดู และเมื่อนางผีเสื้อสมุทรได้ยินเสียงเพลง ก็ซุ่มมาดู เมื่อเห็นพระอภัยมณี ก็บอกว่า และก็ได้จากพระอภัยมณีไป
โอ้ย โอ้ยอุ้มไหวด้วย อุ้มไปแล้วอุ้มไปแล้ว
และนางผีเสื้อสมุทรก็ได้แปลงร่าง มีอยู่คืนหนึ่ง นางผีเสื้อสมุทรสะดุ้งตื่นขึ้นมา บอกพระอภัยมณีว่าน้องฝันร้าย พระอภัยมณีบอกว่าให้ไปหาโหราศาสตร์ และเมื่อนั้นนางผีเสื้อสมุทรก็ได้ไปหาโหราศาสตร์ นางผีเสื้อสมุทรได้เล่าเหตุการณ์ในฝันให้โหราศาสตร์ฟัง โหราศาสตร์บอกว่าให้ไปจำศีลในป่าตรงนู้น แล้วนางผีเสื้อสมุทรก็ตอบตกลง และก็ได้ไปลาลูกกับ พระอภัยมณี ได้กอดกัน หลังจากนั้นนางผีเสื้อสมุทรก็ได้ไปจำศีลในป่า แล้วนางแล้วศรีสุวรรณก็ได้ไปขอร้องนางเงือก ให้ไปช่วยพระอภัยมณีในถ้ำนางยักษ์ ศรีสุวรรณได้ขอร้องนางเงือก และเล่าเหตุการณ์ที่พระอภัยมณีถูกจับตัวไป เมื่อนางเงือกได้ยินเช่นนั้นก็จึงตอบตกลงและพากันว่ายน้ำไปที่ถ้ำผีเสื้อสมุทร และเมื่อมาถึงถ้ำผีเสื้อสมุทร ก็ได้เจอกับพระอภัยมณีและสินสมุทร พระอภัยมณีและศรีสุวรรณก็ได้กอดกันด้วยความดีใจ และนางเงือกก็ได้พา พระอภัยมณีศรีสุวรรณและสินสมุทรพาหนีกันไป นางผีเสื้อสมุทรที่จำศีลอยู่ในป่า ก็ได้รู้สึกว่า พระอภัยมณีได้หนีออกจากถ้ำไปจึงแปลงร่างกายเป็นนางยักษ์ และออกตามหา พระอภัยมณี นางเงือก และพระอภัยมณี เมื่อ นางเงือกก็ได้พา พระอภัยมณีศรีสุวรรณและสินสมุทรพาหนีไปเกาะแก้วพิสดารเมื่อมาถึงพระอภัยมณีได้พบกับ ฤาษี ได้ขอฤาษีให้ช่วย ฤาษีก็ตอบตกลงที่จะช่วย และเมื่อนางผีเสื้อสมุทรได้มาถึงเกาะแก้วพิสดารฤาษีก็จึงอาสาต่อสู้แทน ฤาษีและผีเสื้อสมุทรก็ได้ต่อสู้กัน และเมื่อนั้นมือฤาษีคนเดียวต่อสู้ไม่ไหวพระอภัยมณีจึงมาต่อสู้แทน
อะไร อะ แล้วแล้ว จะทำอะไรกับผีเสื้อสมุทร
และ และพระอภัยมณีก็ได้เป่าปี่เมื่อพูดจบ
ถึงมวยดินสิ้นฟ้า มหาสมุทร ไม่สิ้นสุดความรักสมัครสมานแม้อยู่ในใต้ล่าสุธาธานเป็นคู่ครองพิศวาสทุกชาติไป
อ่าตอบคำถามจากละครเมื่อกี้ที่เราเล่นกัน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปฏิตาอ่องทอง ชื่อเล่นชื่อข้าวฟ่าง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หนูเลียนแบบตัวละครเป็นยักษ์ค่ะ
แม่ เป็นแม่ อ้าว ตบมือสิลูก
หนูชื่อเด็กหญิงขวัญแก้วคมีมาค่ะ
มองอะไร
อยู่ป
มองอะไรลูกไม่มอง
สาม
เลียนแบบตัวละครเป็นอะไรคะ
นางเงือกค่ะ
นางเงือกค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐการบุตรศรี ชื่อเล่นชื่ออีฟค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เลียนแบบตัวละครนางราวทองค่ะ
นางลาวทองจากเรื่องอะไรคะ
นางวันทองสองใจค่ะ
นางวันทองสองใจอยู่ในบทประพันธ์เรื่องอะไรคะลูก
ขุนช้างขุนแผน
เก่งมากค่ะ เด็กหญิง
หนูชื่อเด็ก ชื่อเด็กหญิงธัญญาวลีบุตรศรีค่ะ
ค่ะ
ชื่อเล่นชื่อของขวัญค่ะ
ค่ะแสดงเป็นเป็นนางวันทองตอนเด็กใช่ไหมลูกชื่อนางพิมพ์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
นางพิมพ์ค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกีรศักดิ์ชิงชมชื่อเล่นชื่อเต้ครับอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกผมเลียนแบบตัวละคร ผีเสื้อสมุทรครับผมครับ สวัสดีครับผมชื่อธนพลเฮงหลวง ชื่อเล่นชื่อคิวเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หก เลียนแบบตัวละครพระอภัยมณีครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวรกิจ ยับชุมพรชื่อเล่นชื่อก้าวครับ อยู่ชั้นประถมปีที่หกครับ เรียนเลียนแบบเป็นฤาษีครับ
อ่าค่ะ เบอร์หกค่ะ